สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ประมาณ7 โมงกว่านะครับ จะพาอาจารย์คงมา ดูลอบปูนะครับผม เดี๋ยวมาดูหลังนี้ก่อนครับผม โอ้น้ำแห้งเร็วมากเลย มันมีปลาเข้าตัวน่ะนะ นี่คือลอบปูนะครับผมใส่ เดี๋ยวตกน้ำ <laughs> นี่เฮ้ยมีกบด้วย <laughs> เห็นไหมนี่ พี่น้อง ลอบปูนะครับผม มันมากนะครับ
ปลาปูปลากบ
นี่ <laughs> เอาไปดูอีกหลังหนึ่งนีู่
ปลาป
มาดูหลังนี้ก่อน
ปลาปูปลากบ
ยันคง มีกบด้วยเห็นไหมอ่ะ มีบ่นี่นะ โอ้ย อันนี้มันไม่เข้าครับ มันเป็นลอบห่างก็เลย ได้แต่ปูตัวใหญ่
นี่แต่ปู
ตัวนี้เป็น ลอบห่างครับผมเอาลอบ ดักปลาช่อนนะครับมาใส่ปู ไปดูอีกหลังหนึ่ง เสียงปลาเตรตรอดเตรตรอดเลย จะใส่ปูต้อง ใช้ลอบทีนะครับผม มาดูอีกหลังหนึ่งมา
ไปดูด้วยพ่ออุ ไปจับนะ
นั่นลอบห่าง
พอไปเห็นโลกด้วย
อุ้ย ปลาขึ้นมาจากไหนอ่ะ เจอปลาไหมนี่
เก็บดูเก็บดูเก็บ
โอนจับดิ ใส่ตะแกรงรถ ใส่ตะแกรงรถ เดี๋ยวว่า น้ำแห้งจริงๆด้วยเนี่ยปลาคอน มานี่มาดูนี่มา
น้ำเส้นปลากระโดดมาอีกแล้ว
โอ้ยดูรูปู แต่ว่ามันแรงแล้วครับปูเริ่มทำรูอยู่แล้วครับนี่ ครับ แสดงว่า แรงจริงๆนะครับ มาดูหลังนี้ครับผม
เพราะว่ามันจะปู
นี่ครับผม อันนี้เป็นรอบห่างครับผมต้องเป็นรอบทีนะครับ ปูไซส์เล็กๆถึงจะเข้าแล้วก็อยู่ อย่าลงอย่าลง ไม่มีครับต้อง พอดีผมเอารอบทีไปใส่ที่นานู่น เหลือแต่รอบห่าง โอ้
ปูหล่น
ทั้งปลาทั้งปูทั้งหล่น
ปูหล่น
นู่นนะปลาก็หล่นปูก็หล่นเอา นี่ครับ เป็นรอบ
หนูปูหล่นอีกแล้ว
ไปเดินไป
ระวังปูหนีบด้วย
เดินไปเดินไป เราหารอบที เดินเร็วเร็วเร็ว วางรถวางรถ วางรถโอ้ย นู่นรถเร็ว วางรถเดินมาทางนี้เดี๋ยวอ้นชิดข้างหน่อย อ้นชิดข้าง
ไม่รู้วันพระว่าวันนี้ ฮะ จะลงเฟซลงไลน์ไม่รู้วันพระเหรอ
ไม่เป็นไรวันพระก็มีคนดูไงโอ้ระวังรถ
เออเสร็จเลยเองอ่ะ นี่ พระใหญ่ด้วยวันนี้
มาดูผลงานนะครับผม เสียดาย ต้องใช้รอบทีนะครับผมปูเข้าแล้วจะออกไม่ได้ตัวนี้ เป็นรอบห่าง
รอบหานกก็กระโดดมาออกได้
ร อบห่าง
เฮ้ย
ปูเล็กๆมันจะ
โอ้ปู ระวังปูหนีบด้วย
โอ้ยนี่มือแล้ว แต่ว่าถ้าเข้าก็มีแต่ตัวใหญ่เลยครับ รอบห่าง
ดู ไอ้นั่น
มีแต่ปูตัวเครื่อง นะครับปูตัวเครื่อง มันจะบังหน้ากล้องดิ ตัวเครื่อง นะครับ วันนี้นะครับผลงาน นะครับ ต้องทำรอบทีแบบนี้นะครับ ปูเข้าแล้วจะออกไม่ได้ โอเคครับผมฝากติดตามด้วยนะครับอุ๊ชิตับคนสุรินทร์เหลาอำเภอปราสาทตั๊วนะครับ มีโอกาสก็หาปูให้ปลาให้ชมแบบนี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อสวัสดีครับ